สวัสดีค่ะสี่ทุกตาสาวสุพรรณชาแนลนะคะตอนนี้เราก็จะไปเดินบนนอบองค์พระธาตกันนะคะ

ต้องทำนะครับตรงนี้เป็นประตูของคล้ายคล้ายที่ให้ผิดตรงนีก ้ั่มันจับมือเราเยวคิดค่าเสียหายตัใจกันหมดนละชักโอ้ยโอ้ยป้าป้าใส่ไม่ขึ้นนะครับหลายรอบละโอ้ยไม่หลายรอบละ <si ไม่พี่อ๋อโคมมาป้าหน้าเหมือนเด็กเลยค่ะอะไรครับอุ้ยเจินครับป้าขายหูไปแล้วนะเมื่อวานนะป้าหูไปสารวัตรนะ

มา,า่านข้างครับสนอ่อง,ง,งนี้คือเป็นโขช้แก้วลูนกของพวดาแก้วแต่ลูกที่อยู่สเป็นยสาน่คือ ได้ประทานพรได้ปูเใช้แก้วได้สร้างบุญสร้างบารมีนสถานที่อ่งนี้ครัอนีเป็นความจากพระไมไหวจนท่านได้กับไว้อย่างนันครับก็พระพุทธรูปต่างๆพระพุทธรูปต่างเป็นสายบุญนะครับเป็นสายบุญทากาบริจาคมาไม่จะเป็นพรุทธรูปโบราณดของสายบุญทั้งหมด จะตัะเดเหตได้นะครับวิแต่วิจั่จแบบชดาแหลมนะครับจะเป็นทรงพระแก้วมรกตทั้งหมดมันไม่ใช่เหตุเ<อ>รันไม่ได้นั่งกันนะครับคนที่คนที่ออกมาไม่ได้นั่งกันเพราจะเอาเป็นทรงพระแก้วมรกตแต่พระมาที่นี่จะเป็น,น,ปนใช่ครับพระที่มาที่นี่จะเป็น รื่องบังเอือปลากไม่รู้แลวครับครับคิดว่าไม่มีเรื่องบังเอิญผมพได้สัขึ้นไปดูข้างบนกันครับมั็เ็นหยอคะเห็นมคะเหมอนหะอ่ใน้ ถ้ามีไม <_ Gimme for u> ่ข <Labor> <fi> <laughs> ึ้นามีไม่นถ้าไม่ขึ้นมีไม่้น้ามไม่ขึ้นามนถ้ามีม้น้มีขึ้น้ามีไม้นามีขึ้น้าีไม่้นถ้าขึ้นถ้าไม่้น้ามี้นถ้มีม่น้าีข้ามีมนี้มีมนี้าีม้น้ามีมีมถ้าี้มน้าี่

ยันแบบเป็นหกเป็นที่เป็นชื่อของเตนีเจนแก้วด้านในญาติโยมก็จะว่านในจะมี ร่วมสร้างครับร่วมสร้างแล้วก็สัะสลับชื่อแล้วก็ให้ท่านได้จานท่านได้ท่าเนี่ยในดมไม่ได้ะเป็นพันๆป็น84,000ค่า84,000ทนี่เหรอครับโต๊ะยนครับก็ยังไม่ทราบครับอันนี้ต้องถามอาจารย์ใช่ค่ะเผื่อท่านได้ที่ดูไลฟ์อยู่อยากมาร่วม ครับอ okay. oh, okay. ันน okay, okay. ี้เขาจเห็นเยอะประมาณอาะรนอัทำอะไรนครับ okay. ้าท่านใดที่โอเคนะครับชองนี้เรื่องจริงนะครับโอเคนะครับ

อายะอายะเมตไยนะโมพุทธายะนะพะทยะเมตยสาธิษฐานกีกับพระเจดียนะครับธิษฐานระลึกถึงุเจ้ได้ เดี๋ยวก็ขออนุญาตตัดภาพมาทางด้านนี้นะครับเหมือนช่องที่ช่องใหญ่เอาเลยตัดครับไม่ก็ต้องขอท่อที่ใหญ่ที่ยาวนั่นสิครับตัดภาพมาทางมุมที่ดีนะครับผมขอบคุณเอฟพีที่ตาตากดูเช่นนี้ได้นะคะขอบคุณค่ะวันดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะวันดีค่ะ